สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นสุภาษิตบทที่24ข้อที่23ถึง34นะครับ
ข้อความเหล่านี้เป็นคำกล่าวของคนมีปัญญาด้วย การลำเอียงในการตัดสินนั้นไม่ดีเลย ผู้ที่กล่าวแก่คนอธรรมว่าเจ้าไร้ความผิด จะถูกประชาชนแช่งและประชาชาติรังเกียจ แต่ผู้ที่ประณามคนอธรรมจะปีติยินดี และพรอันดีจะมายังพวกเขา คนที่เป็นเพื่อนแท้คือคนที่ตอบตรงไปตรงมา จงเตรียมงานของเจ้าที่ข้างนอก จงทำมันให้พร้อมสำหรับเจ้าที่ในนา และหลังจากนั้นก็จงสร้างบ้านของเจ้า อย่าเป็นพยานปรักปรำเพื่อนบ้านของเจ้าอย่างไม่มีเหตุ และอย่าล่อลวงด้วยปากของเจ้า อย่ากล่าวว่า ข้าจะทำแก่เขาอย่างที่เขาได้ทำแล้วแก่ข้า ข้าจะทำตอบแทนเขาตามการกระทำของเขา ข้าผ่านไปที่ไร่นาของคนเกียจคร้าน ข้างสวนองุ่นของคนไม่มีสามัญสำนึก และนี่แน่ มีหนามงอกเต็มไปหมด หน้าดินก็ปกคลุมด้วยต้นเหงือกหนาม และกำแพงหินของมันก็พังลง เมื่อข้ามองดูและได้พิเคราะห์ ข้าเห็นและได้รับคติสอนใจ หลับนิดเคลิ้มหน่อย กอดมือพักนิดหน่อย แล้วความจนจะมาหาเจ้าอย่างขโมย และความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ
ข้อที่23ถึง34พูดถึง คำกล่าวเพิ่มเติมของคนมีปัญญา ข้อ23ถึง26กล่าวถึงความเที่ยงธรรมในการตัดสิน การตัดสินเป็นการปฏิบัติการแทนพระเจ้า เพราะฉะนั้นจึงมีถ้อยคำที่ต้องตัดสินด้วยความเที่ยงธรรมเยอะมากในพระคัมภีร์ ข้อ27เพื่อจะสร้างครอบครัวก็ควรจะเตรียมไว้ก่อนด้านเศรษฐกิจส่วนตัว และถ้าทำงานอะไรก็ตามก็จะต้องเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยแล้วก่อน คริสเตียนเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราทำตามพระองค์ไป ก็จะต้องเตรียมตัวในการเสียสละเพื่อพระองค์ไว้ก่อน ข้อ28ถึง29อย่าเป็นพยานปรักปรำเพื่อนบ้านของเจ้าอย่างไม่มีเหตุ การล่อลวงเป็นความบาป ถ้าเราล่อลวงผู้อื่น เราก็จะตกอยู่ในการล่อลวงเหมือนกัน ข้อ 30 ถึง 34 กล่าวถึงอย่าเกียจคร้านเลย โดยเฉพาะคริสเตียนเราจะต้องขยันทุกด้าน เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า คนเกียจคร้านก็ทำอะไรก็ตามไม่ได้เลย พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยคนเหล่านั้น ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ 1. ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงอวยพรให้พี่น้องท่านทั้งหลายไปสู่ทางที่ดีตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ